ออกมาอัปเดตถึงอาการป่วยที่ดวงตาค่ะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือทูน หิรัญทรัพย์ ที่ก่อนหน้านี้แพทย์ระบุว่าต้อหินได้ลุกลามกินดวงตาไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดเจ้าตัวได้เผยว่าตอนนี้ดวงตาข้างขวานั้นได้บอดสนิทแล้วค่ะ
แล้วเห็นขวามันมืดฮะ มันเวลาผ่านไปประมาณสี่ปีกว่าแล้วฮะมันก็มีความรู้สึกว่าต้องต้องยอมรับกับสภาพแล้วก็อยู่กับมันได้ได้แล้วก็ถึงทุกวันนี้เราก็อยู่ได้แล้วเพราะว่าเราชินแล้วว่าจะใช้ตาข้างเดียวในการที่จะทำงานในการที่จะขับรถในการที่จะทำอะไรทุกอย่างเราก็คิดว่าอ่ะตาข้างขวายังมีอยู่แต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นแต่ก็ไม่เป็นไรครับมีหลายหลายคนเป็นกำลังใจให้ทางด้านจิตใจนะฮะแข็งแรงขึ้น <laughs> สาเหตุนี้อาจหนึ่งกรรมพันธุ์แล้วก็อันที่สองก็เรื่องของโรคเบาหวานความดันขึ้นตาพอเป็นเบาหวานความดันก็ขึ้นตามีสิทธิ์ครับแต่ทุกวันนี้ก็ต้องหยอดหยอดหยอดตาหยอดยาเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยไปตลอดชีวิต ก็หมั่นไปหาหมอสองเดือนครั้งสามเดือนครั้ง มันไม่มีทางป้องกันอะไรแล้วตอนนี้เพียงแต่ว่าโอเคอย่าให้มันลามมาข้างซ้ายเท่านั้นเองนะครับตรงนี้แต่ว่า แน่นอนครับเคย <laughs> เคยคิดร้องเพลงหลายเพลงเหมือนกัน <laughs> แต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรฮะร้องเพลงเดียวพอแล้ว นะครับ ขออย่ายอมแพ้ ของ ของอ้อมของอ้อมครับผมตรงนี้